สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox แบบ Sword Warrior นะครับ เนื่องจากว่ามีน้องมาบอกผมว่ามีอัปเดตใหม่แล้วครับ สองจุดสองห้า นะครับมาเมื่อน้องบอกว่ามีอัปเดตใหม่ครับไปดูกันเลยมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง ดาบใหม่ สอง Hero ใหม่ สาม เครื่องประดับใหม่ แล้วก็ภารกิจ Mass Event ใหม่นะครับมาหรือยังจ๊ะ มาหรือยังเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ อันนี้โอ้โหมันกิจกรรมอะไรเนี่ย In Catalog เหรอ In Catalog ไหมเข้าไปเอ้าเป็นแบบเดิมเหรอครับอ่าเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นช่วงเวลาตอนนี้วันวันที่เท่าไหร่ อ๋อวันเสาร์ เพิ่งมาเล่นตอนสี่โมงนะครับ <laughs> มามีอะไรบ้างนะครับเอาของเก่าก็กดง่ายวะเนี่ย เดี๋ยวนะครับเนื่องจากว่าเหมือนเดิมครับตามสเต็ปผมตามสไตล์ท็อปสอตแห่ง Channel จี ทู เกียร์ครับ ไม่ได้ชงได้เช็คจาก YouTube ผู้พัฒนานะ <laughs> อ๋อคืออัปเดตใหม่ครับก็เหมือนเดิมครับกิจกรรมก็คือมาเก็บของนะครับเก็บดาวนะครับมาเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะครับอันนี้คือไม่รู้จริงๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอ ขอเก็บก่อนนะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างครับพอเราเก็บแล้วใช่ไหมครับ นะ ก็คงต้องไปคุย เอ็น พี ซี เหมือนเดิมครับคุยกับแม่นางนั้นชื่อว่าอะไรนะ แม่นาง แม่นางเดี๋ยวก่อนที่จะถึงแม่นางครับเฮ้ยตกใจหมด เข้ามาโอ้โห ปา ขึ้นไปข้างบนนะครับ มามา เฮ้ยผมลืมเปิดเสียงนะครับใช่ไหม เออลืมนี่แน่เดี๋ยวฟันก่อนนะครับมามามาไปต่อครับ เหมือนเดิมครับอัปเดตใหม่ก็คือไอ้ตัวนี้ก็คือเปิดเข้ามาเข้ามาให้เก็บของเหมือนเดิมนะครับเนี่ย แล้ว ผมคาดว่าก็คงต้องคุยกับเหมือนเดิมนะมา นั่ง คิดถึงผมไหม ไม่จ้ะ วันเดอร์อีกลูกหนึ่งฉันมีชิ้นส่วนสินค้า ไปครับเมื่อคุยกับแม่นางเสร็จนะครับเราก็ตามไปเหมือนเดิมครับ ตามเฮ้ยมันมีตู้ตรงนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเช็คก่อน ครั้งที่แล้วมันไม่มีตู้ตรงนี้นะครับ ผมขอเช็คก่อนนะครับ เอ้าเฮ้ย มีตีได้ด้วย ทำอะไรเนี่ย เอ้าหูเครื่องหยอดเหลืองที่แปลกมากมันเจ็บมากเฮ้ยตู้พูดได้ แค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตีไปก่อนโปรดอย่าตีฉัน โปรดอย่าตีฉัน หยุดพฤติกรรมป่าเถื่อนของคุณได้แล้วฉันไม่ใช่ monster ลม จะไม่มีรางวัลใดๆอย่างไรก็ตามคุณหยุดตีฉันได้ขอแถมครับตึ๊ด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 โอ้เฮ้ยมันให้อะไรโอ้มองไม่ทันอ๋อน่าจะให้ตัวนี้นะครับเดี๋ยว น่าจะให้ไอ้หินสีแดงเหมือนภูเขาไฟนะครับแต่ไม่มีรางวัลรางวัลอะไรเลยนะครับ อ่าได้มาละโอเคนะครับโอ้ผม คือผมมาผมเห็นตู้ไงตู้ขายขายอะไรขายโค้กเหรอไม่ใช่ขายโค้กนะครับขายน้ำอัดลมปะ มันไปอยู่ข้างบน ผมก็เลยแบบผิดสังเกตนะครับก็เลยแบบเออเดินไปดูหน่อยนึกว่าจะให้กด E นะครับ ปรากฏว่าผมก็แบบลองตีเล่นๆนะครับปรากฏว่าอ๋อ ตีได้หินด้วยมามาต่อครับ เฮ้ยลืมกดเอาเพชร อ่าลืมกดเอาลูกกุญแจนะครับ มามามา แม่นางเร็ว ทำเวลาเฮ้ยชุดเปลี่ยนไหมนี่ชุดไม่น่าเปลี่ยนนะ ผมก็ไม่ได้เข้าเช็คนะครับโอ้สิบสี่ชั่วโมงเข้าเช็คอยู่นะ บางวันผมก็ไม่ได้เข้าเช็คนะครับ เอ้ยได้มาแล้ว สองร้อยเค ตั้ง สองร้อยเค นะครับ มาคราวนี้ก็จะไปแลกต่อนะครับ ตาม step ผม อ่ะ เอ๊ะ อะไรนี่งงครับคือไอ้เลเวลยี่สิบนี่ปลดล็อกยังไงครับใครเอ้าเครื่องหมายหยอดเหรียญ เอ้ยที่แปลก วันนี้ฉันไม่มีรางวัลอะไรเลยดำเนินการต่อไม่ใช่ เนี่ย เดี๋ยวต้องสะสม หกเค บอกครับแล้วค่อยแลกใช่ไหม อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะครับใครที่แบบ เล่นไปแล้วแล้วแลกแบบ ถึงรูนระดับเลเวลยี่สิบ สามสิบมาบอกหน่อยนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ เป้าหมายผมเฮ้ยตรงนี้เปลี่ยนให้เข้าได้ไหมนี่ ก๊อกก๊อกเฮ้ย อ่ะ เฮ้ยเข้าไม่ได้ เหมือนผมเห็นคนเข้าไปอู้จุติร้อยสิบสองเลยเหรออ่ะเดี๋ยวขอกดพูดคุยกันนะครับอู้มีแลก อี เอ็กซ์ พี เลยนะครับเอาแครอกนะครับแครอก แครอกแครอก หนึ่ง เค สอง เค โอ้ ขุนพลเนี่ยหรือฮีโร่น่าจะยังแลกไม่ได้นะครับตัวที่มาใหม่ เดี๋ยวผมเช็คก่อนเหมือนผมเห็นเขาอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยว ผมไปดูก่อนนะครับ พื้นที่ลมนะครับ นี่เห็นคนนี้อยู่เขาซื่ออะไรนะครับขอซื่อหน่อย มีบัฟตีเร็วด้วยเว้ยนาย What your name อ๋อคนนี้เว้ย อ๋อเขาใช้ลูกโป่งนะครับ เมื่อเขาใช้ลูกโป่งผมก็ขอเลียนแบบนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเหมือนเดิมนะครับไม่มีสาระนะ ไม่ได้มาบอกองค์อัปเดตอัปเดตเลยนะครับอัปเดตหรือสรุปในนี้นะครับมีดาบใหม่แล้วก็ฮีโร่ใหม่นะครับแล้วก็โป๊เนี่ยน่าจะ เข้าไปขายในไอ้ตรงเขาเรียกอะไรนะตรงแรกไอ้อีเวนต์ของ Skibidi นะครับความทรงจำของ Skibidi มาเดี๋ยว ผมขอเลียนแบบเขาเขาก่อนนะครับนี่ Copy นะครับโดยการใส่ประดับลูกโป่งนะครับหรือโพลิ่งนั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยว เราใส่ลูกโป่งนะครับผมก็ auto บ้างครับโอ้โหวิ่งเต่าเลยครับอ่าผมทำการแย่งครับ เฮ้ยเขาเร็วอ่ะอือช่วยกันมันได้ไหม <laughs> เอ้ยคนนี้ เอ ไอ ไว้นี่ เขาเอา rune ไปเพิ่ม Attack ชัวร์เลยโอ้ damage เขาเยอะกว่าผมเนี่ย ดาบเทพทูเนี่ย เอ้ยเขาตีด้วย ไม่รู้ว่าตีตีแล้วมันได้ด้วยกันหรือเปล่านะครับนี่ไม่แน่ใจ อันนี้ผมก็ลงเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกคือผมไม่เคยฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ ก็ปล่อยเลยเหรอ แสดงว่ามันต้องมีของดีใช่ไหมเนี่ย โอ้กว่าจะได้ทีละอันเนี่ยนะ <laughs> อ่ะอ่ะพอเป็นพิธีนะครับอ๋อได้สูตรแล้วครับใครจะมาฟาร์ม ไอ้ดันลมมิ่งนะครับ ใช้สูตรนี้นะครับนี่ลูกโป่งครับนี่หรือโพลิ่งนี่เองครับประดับลูกโป่งแล้วก็ ใช้ดาบดูดเลือดนะครับนี่แค่นี้ครับ ให้เป็น orb ดูดเลือดนะครับนี่ตีไปนะครับก็ จะได้ item เป็นหินภูเขาไฟครับได้ตั้งทีละหนึ่งนะครับโอ้โห กว่าจะเสร็จ กว่าจะเสร็จอ่ะมาต่อครับมาต่อ นอกเรื่องหมดละมา เดี๋ยวกลับไปที่หน้าล็อบบี้กันนะครับ หรือเมืองหนึ่งนั่นเองมาเอาผิด เฮ้ย อายายายา เดี๋ยวกลับตรงไหนนี่ เดี๋ยว ขอกลับหน่อยกลับตรงนี้อืม เออมาคราวนี้ก็ไปเมืองกันนะครับ หลังจากที่นอกเรื่องหอมปากหอมคอครับมามาดู Mass Event Shop ก่อนนะครับ ก็นี่ครับขุนพลใหม่เอ้ยไม่ใช่อันนี้ประดับของเหมือน เหมือนหมวกของกังฟูแพนด้าเลยนะครับประดับนี่ครับเครื่องประดับนี้นะครับส่วนบวกอะไรผมไม่รู้นะครับนี่ครับฮีโร่ใหม่ Master เอ้ยไม่ใช่ Master อะไรนะ Master Rabbit นะครับกระต่ายน้อยนี่เองครับมันน้อยไม่ดีมีกล้ามด้วย อ่าเดี๋ยวขอไปดูที่ฮีโร่นะครับว่าเขามี skill หรืออะไรบ้างนะครับ skill นี่ก็ยังบอกไม่ได้ครับมีหมัดที่หนักนะครับหนักมากครับ Heavy Punch Healing Master Attack Damage ตีทุกตัวนะครับในเวลาหกวินาทีแปลผิดขออภัยนะครับ ได้จากอีเวนต์เท่านั้นนะครับอีเวนต์ก็คือเราจะต้องเก็บแครอทตรงนี้นะครับแล้วก็มันแลกตรงนี้นะครับนี่ใช้แครอท หมื่นเก้านะครับหมื่นเก้าเท่านั้นนะครับส่วนผมยังไม่ซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะ เก็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาแลกให้ดูนะครับนี่ครับส่วนใครรีบเหมือนเดิมครับก็ใช้ Robux ซื้อเอาเลยนะครับนี่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ดาบใหม่ครับดาบแครอท sword นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับเวอร์ชันไม่ใช่เวอร์ชันนะครับการอัปเดต สองจุดสองห้า นะครับนี่ครับ นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วครับนี่ครับประดับใหม่ก็บอกไปแล้วนะครับเอาน้องคิงเลิฟเข้ามานะครับ ผมไม่ได้ลงหอนะครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ อธิบาย ตกบกบกพร่อง ตรงไหน ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าต้องไปแล้วนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ